สวัสดีครับ เรามาคุยกันในเรื่องที่ น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวว่าสงคราม กับราคาอสังหาริมทรัพย์ คือถ้าเกิดเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ยครับ มูลค่าของทรัพย์สินเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้าง อย่างเช่นตอนนี้เกิดสงครามที่ ประเทศยูเครน เอ๊ะมันจะส่งผลให้ราคาอสังหาริมทรัพย์มันตกไหม อันนี้คงจะตกอยู่แล้วนะครับมันจะตกไปนานมากน้อยแค่ไหนแล้วมันก็จะ ตกไปเท่าไหร่ นะนี่คือสิ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะครับมันจะตกไปนานแค่ไหนตกสักเท่าไหร่นะครับ ยูเครนนี่ผมก็เคยไปบรรยายอยู่ที่นั่น ครั้งที่ไปล่าสุดนี่ก็ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็คือเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วช่วงนี้แหละครับ นะกรกฎาสิงหากันยาช่วงนี้แหละครับกรกฎาเออรู้สึกไปเดือนกรกฎาคมปีหกสิบเอ็ด ตอนนี้มันเดือนกันยายนปีหกสิบห้าใช่ไหมครับก็ผ่านมาสี่ปีกับอีกสองเดือนทำนองเนี้ย มันทำให้ เป็นยังไงบ้างนะเพราะตอนที่ไปเมื่อหก เมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยนะครับสถานการณ์ก็ดีนะครับไม่มีปัญหาอะไร ยังไปดูเชอร์โนบิลก็คือเมืองที่แบบว่ามีกรณีว่า โรงไฟฟ้าพลังนิวเคลียร์เนี่ยระเบิดนะครับ ระเบิดเถิดเทิงเลย นะระเบิดแล้วก็เลยทำให้แบบว่า อยู่ไม่ได้นะครับไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่อาศัยได้จนบัดนี้นะครับยังอยู่ไม่ได้เพราะว่ามี กัมมันตภาพรังสีนะครับยังมีกัมมันตภาพรังสีอยู่ นี่ก็เลยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นใน ยูเครนเนี่ยครับผมก็กะว่าจะไปตีราคาทรัพย์สินเหมือนกันนะครับว่าพอ ปนเปื้อน ปรมาณูอย่างนี้เนี่ยครับมันทำให้มูลค่าทรัพย์สินมัน ลดไปเท่าไหร่บ้าง นะแต่บังเอิญเกิด สงครามขึ้นมาซะก่อนเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ เรามีโควิดเมื่อปีหกสามใช่ไหมครับอันนี้หกสี่ก็เจอสงครามรัสเซียกับยูเครนนะครับ ทีนี้ มันจะอยู่อีกนานแค่ไหน อันนี้ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะอยู่อีกมันนานมากน้อยแค่ไหน นะถ้าเราดูอย่างสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมครับว่าอาจจะ กินเวลาประมาณสัก หกเจ็ด ปีนะนานเหมือนกันนะครับตั้งแต่ปะทุแรกๆเนี่ยนะครับบุกโปแลนด์บุกอะไรต่างๆเนี่ยครับ จนกระทั่งว่ากลายมาเป็นสงครามโลกครั้งที่สองอันยาวนานเนี่ยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดในยุคของในภาคฝ้าของภาคเอเชียของเราเนี่ยครับอาจจะสิ้นสุดสงครามมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นู่นเอานานมากเลยนะครับ นะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย สมมติถ้าเกิดสงครามยูเครนนี้สิ้นสุดนะครับผมก็ถามเพื่อนที่อยู่ยูเครนเนี่ยนะ สงครามถ้าเกิดว่ามันสิ้นสุดลงไปเนี่ย ภายในเวลาไม่นานคาดว่านะครับ นะชาวยูเครนก็รู้สึกว่าเออมันใจชื้นขึ้นนะครับว่าไอ้ที่ถูกยึดครองแผ่นดินที่ถูกยึดครองเนี่ยอย่างเช่นแถว เชอร์โนบิลเนี่ยครับช่วงหนึ่งก็ถูกทาง รัสเซียยึดครองไปนะ แต่ว่า ตอนนี้ได้คืนมาแล้วนะครับมีเฉพาะตอนทางตอนใต้ นะของ คาบสมุทรไครเมียเรื่องของนั้นเนี่ยครับแล้วก็ตรงทางบริเวณที่เป็นตะวันออกนะครับที่อาจจะยังมีการครอบครองโดย ฐานรัสเซียอยู่นะครับก็เห็นคนที่รู้จักกันในยูเครนนี่ก็ใช้ชีวิตค่อนข้างจะปกติในขณะนี้นะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยช่วงเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ยมูลค่าทรัพย์สินมันจะลดไปยังไงบ้างนะครับ ลดมากไหมนะ <laughs> คือถ้าเกิดว่าหนึ่งเนี่ยเป็นกรณีที่อาคารเนี่ยถูกยิงอย่างเราเห็นใช่ไหมครับใน ข่าวสงครามเนี่ย นะอาคารสมมติเป็นโรงแรมสักแห่งหนึ่งเนี่ยถูกยิง นะ แล้วก็ เสียหายไปอันนี้ก็ตัวอาคารก็ไม่เหลือแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดพอซ่อมแซมได้อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดซ่อมแซมไม่ได้ก็จบเป็นอย่างนั้น ในกรณีที่ดินนะครับ นะคือในช่วงสงครามเนี่ยที่ดินน่าจะมีมูลค่าเท่ากับศูนย์นะหรืออาคารทั้งหลายก็น่าจะเท่ากับศูนย์นะครับอย่างเช่นในช่วงสงคราม อินโดจีนเนี่ยตอนที่เขมรแตกเนี่ยครับอาคารทั้งหลายเนี่ยก็ไม่มีราคาเลยนะ นะไม่มีคนอยู่ด้วยซ้ำไปเนี่ยครับนี่ก็เลยเป็นปัญหา แต่ หลังจากนั้นก็ค่อยดีขึ้นนะมันก็อาจจะเรียกว่า ราคาจะสลบเหมือดไปสักพักหนึ่งเท่ากับศูนย์ไปสักพักหนึ่งนะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะนี่เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งดังนั้นในระหว่างเกิดสงครามเนี่ยมูลค่าไม่มีอะนะให้ไปอยู่ฟรียังเคืองอ่ะนะในบางบริเวณเนี่ยเมือง เดิมเนี่ยครับอาจจะร้างใช่ไหมให้ไปอยู่เนี่ยยังเคืองเพราะไม่รู้ว่าจะมีโจรปล้นหรือเปล่า อย่างเช่นในเขมรเนี่ยครับนะมีโจรไปปล้นตามอาคารต่างๆนะเขาก็อยู่ในตึกแถวที่ร้างไปแล้วเจ้าของเดิมก็ไม่อยู่แล้วเนี่ยนะครับนะคนที่มาอยู่ก่อนก็จะอยู่ชั้นสามนะเรียกคนมาอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นหนึ่ง เผื่อว่ามีการปล้นขึ้นมาเนี่ยชั้นหนึ่งชั้นสองโดนก่อนชั้นสามอาจจะรอดได้นะบางคนอยู่ชั้นสี่ก็มี แต่เดี๋ยวนี้ชั้นหนึ่งชั้นสองดีกว่าใช่ไหมโดยเฉพาะล่างชั้นล่างเนี่ยดีที่สุดเพราะว่าค้าขายได้นะครับ นี่ก็เป็นอย่างหนึ่งแต่ที่ท่านที่ดินเนี่ยนะครับนะถ้าที่ดินตรงนั้นเนี่ย มันเป็นที่ดินที่แบบว่ามันเป็น มีกับระเบิดนะอย่างที่กรณีของ ลาวเขมรเวียดนามเนี่ยหลายบริเวณเนี่ยครับเป็นบริเวณที่มีกับระเบิด นะไปเหยียบปุ๊บก็ขาขาดละว่างั้นนะหรืออาจจะบาดเจ็บล้มตายได้ ในกรณีดังกล่าวเนี่ยนะครับโอ้มูลค่าที่ดินก็อาจจะ ติดลบด้วยซ้ำไปนะไม่ใช่แค่ศูนย์นะติดลบ เพราะว่าต้องมีค่าใช้จ่ายในการ เอ่อเคลียร์พื้นที่นะให้มัน กับระเบิดมันหายไปเนี่ยนะครับนะ ก็จะจะมีมูลค่าเป็นติดลบด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ในช่วงที่มันมีปัญหาอย่างนั้นเนี่ยคนคงไม่ไปอยู่หรอกแต่ทุกวันนี้คนก็กลับไปอยู่เหมือนกันนะครับนะในพื้นที่ป่าเขาทั้งหลายเนี่ยครับเป็นหรือว่าพื้นที่เกษตรกรรมทั้งหลายเนี่ยแต่มีกับระเบิดเยอะมากนะครับต้องไปกู้กับระเบิดกันถ้าไม่งั้นเนี่ยจะขาขาดหรือว่าไม่ก็จะเสียชีวิตได้ นะดังนั้นอันนี้ก็เป็นต้นทุนในการดูแลรักษา เรายังเคยได้ยินใช่ไหมครับมีกรณีของฝนเหลืองนะฝนเหลือง นะ ก็คือเป็นการโปรยสารเคมี ลงไปบนพื้นที่ ซึ่งทำให้เพาะปลูกอะไรก็ไม่ได้หรือว่าใครเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะ โดนสารเคมีเคมีเข้าเนี่ยก็เลยจะ ไม่สบายหรือเสียชีวิตเนี่ยแหละครับนะป่วยหรือเสียชีวิตเนี่ย ผลกระทบของ ฝนเหลืองนี่ยังมีอยู่เหมือนกันเขาว่าอย่างนั้นเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นต้นทุนในการรักษาเคียวนะไม่ใช่คีลนะครับเคียวก็คือรักในการที่จะรักษาให้มันดีขึ้นนะครับให้มันหายจากการที่มีสารเคมีอย่างนี้นะครับหรือมีกับระเบิดนะนี่คือกรณีของที่ดิน ทีนี้ในกรณีหนึ่งเนี่ยนะครับเช่น ในประวัติศาสตร์เลยนะ มีแคว้นปัญจาบนะซึ่งส่วนใหญ่ก็คงจะอยู่ระหว่างปากีสถานกับอินเดียแถวนั้นเนี่ยครับแคว้นปัญจาบเนี่ยนะครับ เป็นบริเวณที่ใครก็ตามที่จะมาบุกอินเดียเนี่ยจะต้องผ่านแคว้นเนี้ย ถึงจะบุกอินเดียได้เพราะว่าทางด้านเหนือเจอเทือกเขาหิมาลัยใช่ไหมบุกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันข้ามเทือกเขาหิมาลัยมาไม่ไหวนะครับกองทัพนะก็เลยต้องมาทางปัญจาบ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชนะก็มาที่รัฐปัญจาบ นะกุบไบข่านหรือเจงกิสข่านเนี่ยกุบไบข่านเนี่ยครับก็มาที่รัฐปัญจาบเหมือนกันนะก็ผ่านเข้ามาทำสงครามอะไรต่างๆพอชนะก็กวาดต้อนผู้คนกวาดต้อนผู้คนนะเอาเพชรนินจินดาอะไรต่างๆไปหมดเลย แต่สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือ เหลือที่ดินอาคารนะครับ นะดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้นี่ พวกเรียกว่าพวกผู้ชนะสงครามเนี่ยเอาขนกลับไปไม่ได้ นะชาวรัฐปัญจาบเนี่ยซึ่งส่วนมากเป็นพวก ชาวซิกเนี่ยครับแขกซิกเนี่ยก็เลยมีแนวคิดว่าเออเนี่ยเราลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ดีที่สุดเพราะว่าไม่มีใครเอาไปได้นะครับ ดังนั้นพวกแขกซิกทั้งหลายที่มาอยู่เมืองไทยเราเนี่ยก็จะสร้างอาคาร เป็นอพาร์ตเมนต์ให้เขาเช่าเนี่ยครับ กันคนละหลังสองหลังสามหลังสี่หลังเนี่ยครับแถวสุขุมวิทเต็มไปหมดเลยคนรวยๆชาวซิกเนี่ยนะครับเป็นแบบนี้หรืออินเดียอื่นก็อาจจะคล้ายมีความคิดคล้ายๆกันบ้างก็ได้นะครับแต่ในช่วงสงครามเนี่ยแน่นอนนะครับมันก็คงจะไม่มีมูลค่านะนะครับ อย่างเช่นในลาวเนี่ยครับบางคนมีเจ้าเป็นเจ้าของโรงแรมพอเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้นมาเนี่ย ที่ดินอสังหาริมทรัพย์ตกเป็นของรัฐขึ้นมาอย่างนี้ก็ มันก็อาจจะมูลค่าหายไปได้นะครับบางคนก็กลับไปทวงคืนนะได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรบางนั้นเนี่ยครับบางคนก็กลับไปทวงคืนกลับเอาชีวิตไปทิ้งก็มีนะคนที่ผมเคยรู้จักเนี่ยก็ได้ข่าวว่าเป็นคล้ายๆทำนองนั้นนะครับ ทีนี้ในช่วงสงครามเนี่ยนะครับเราจะประเมินมูลค่ายังไงช่วงนั้นแน่นอนมูลค่าไม่มีนะแต่ว่าเราต้องรู้ว่า สมมุติถ้าเกิดว่าไม่มีราไม่มี รายได้ขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นเวลาเซว่าเอาสักสามปีแล้วกันนะครับสามปีนี้ไม่มีรายได้ สามปีถัดไปมีรายได้เหมือนกันแต่รายได้ก็ยังไม่เท่าไหร่นะยังไม่มากเท่าไหร่ คือในช่วงสามปีแรกนี่ไม่มีรายได้หรือมีรายได้แต่ว่ารายได้กับรายจ่ายหักลบกลบหนี้ไปแล้วเนี่ยไม่เหลือรายได้สุทธิอะไรเลยนะครับคือไม่มีกำไรอ่ะตู้ๆกันไปวันวันหนึ่งเนี่ยนะครับถือว่าไม่มีรายได้ ในกรณีอย่างนั้นเนี่ยนะครับ นะ เราก็ค่อยๆฟื้นมีรายได้ขึ้นมาในปีที่สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยนะครับสี่ ห้า หกนะก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมาแต่กว่าจะเหมือนเดิมเนี่ยอาจจะถึงปีที่เจ็ดนะครับ ดังนั้นมูลค่าที่ได้มาเนี่ยมันก็จะลดน้อยถอยลงไปนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถรับรู้รายได้ได้ในช่วงเนี้ย ในช่วงปีนี้หนึ่ง สอง สามเนี่ยเท่ากับศูนย์นะช่วงที่กำลังพรำพรามตอนนี้เนี่ยครับเท่ากับศูนย์ดังนั้น มูลค่าก็จะลดลงนะครับอาจจะลดลงไปประมาณสัก ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะเสียไว้สัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือการลดลงของมูลค่าที่ไม่มี ที่ไม่มีรายได้มาเป็นเวลาประมาณสักสามปีหลังจากนั้นมีรายได้เหมือนกันแต่รายได้ไม่มากเท่าเมื่อก่อนแล้วค่อยฟื้นตัวมาเหมือนปกตินะครับอันนี้คือ สิ่งที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเรายังมีหนี้นะฮะเช่นค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างยังผ่อนผ่อนไม่หมดอะไรเงี้ยอันนี้ถึงแม้ไม่มีรายได้เลยต้องผ่อนค่าก่อสร้างต่ออีกอันนี้ ต้องลดทอนหนักเหมือนกัน ยิ่งถ้าเกิดบอกว่าอาจจะรีบขายให้ได้ทันทีในวันนี้ นะฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนซื้อแต่ว่าอยากจะมีรีบขายเนี่ยจะต้อง discount คิดลดเพิ่มเติมไปอีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยมูลค่าสำหรับ โรงแรมที่มีหนี้ด้วยนะครับและขณะเดียวกันก็อยากจะรีบขายด้วย นะอาจจะเหลือประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าที่ไม่ในยามปกตินะครับที่ไม่มีสงคราม เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่เราสามารถที่จะประมาณการได้นะนะถ้าคุณจะคนจะซื้อเนี่ยก็ต้องทำใจนะว่าโอเคถ้าเราจะซื้อเนี่ยเราต้องซื้อที่ณราคาประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะหรืออาจจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังพอซื้อได้นะครับแต่ถ้า เราซื้อณราคาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตอนปกติเนี่ยอันนี้อาจจะเสี่ยงเกินไปนะครับอันนี้คำนวณอย่างแฟร์ๆนะระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับไม่ใช่ว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับนะนี่คือสิ่งที่เราต้องเอามาคิดเพื่อว่าเราจะได้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนเนี่ยครับเราต้องคิดแบบนี้เพราะถ้าเราคิดไม่ถูกเนี่ยครับนะแล้วเราซื้อในราคาสูงเกินไปก็ไม่ได้ต่ำเกินไปก็ไม่เหมาะใช่ไหมครับ อันนี้เราต้องคิดดูนะว่าอัตราผลตอบแทนที่เราควรจะได้เนี่ยมันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ดูซิว่าอายุของอาคารเนี่ยจะดูได้กี่ปีเช่นอยู่ได้อีกประมาณสามสิบปีสี่สิบปีหรือห้าสิบปีเป็นต้นนะครับ นะแล้วก็ รายได้สุทธิที่เราได้มาเนี่ยนะครับมันควรจะเพิ่มขึ้นนะครับนะหรือมันควรจะ เพิ่มขึ้นอีกปีละเท่าไหร่คือรายได้สุทธิเนี่ย สมมติถ้ารายได้สุทธิปีหนึ่งหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับเรายังจะต้องมีรายได้สุทธิเพิ่มขึ้นปีหนึ่งประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะมันก็จะช่วยทำให้เรารู้ว่าเออรายได้สุทธินั้นก็จะเพิ่มขึ้น นะทำให้มีโอกาสที่จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นด้วยถูกไหมครับ และขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีอัตราผลตอบแทนที่เราควรจะคิดเช่นอย่างโรงแรมเนี่ยเราจะมีอัตราผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดว่าเป็นศูนย์การค้าอาจจะประมาณสัก เอ่อ แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับถ้าหรือว่า หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์ให้เขาเช่าอาจจะมีผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างมากเป็นต้นคืออสังหาริมทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ยนะครับมันก็จะมีอัตราผลตอบแทนที่แตกต่างกันนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเราคาดการณ์ได้ว่าสงครามจะจบในกี่ปีนะครับแล้วก็อัตราผลตอบแทนควรเป็นเท่าไหร่นะอัตราเพิ่มขึ้นของรายได้สุทธิควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับระยะเวลาที่เราจะเก็บกินได้โอ้มันสักกี่ปี นะครับเช่นถ้าอาคารมันเก่าแล้วเนี่ยอาจจะยังสามารถที่จะเก็บกินได้อีกไม่กี่ปีแต่อายุขัยทางเศรษฐกิจเนี่ยครับเราจะบอกได้ว่าถ้าเป็นอาคารใหม่นะอายุขัยทางเศรษฐกิจเนี่ยเราจะบอกได้ว่ามันมีอายุขัยประมาณสัก ห้าสิบปี นะดูอย่างดุสิตธานีเห็นไหมครับภายในเวลาไม่กี่ปีเขาก็รื้อทิ้งละนะไม่ไม่ไม่ใช่ไม่กี่ปีสี่สิบกว่าสี่สิบกว่าปีเนี่ยก็รื้อทิ้งละนะหรือหลายอาคารก็ราวๆนี่นะครับ สี่ถึงห้าสิบ ปีดังนั้นอายุขัยทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ประมาณสัก ไม่เกินห้าสิบปีเสว่าสักสี่สิบเศษๆแล้วกันนะครับอันเนี้ยเราก็จะสามารถที่จะคำนวณได้ว่า โรงแรมหรืออสังหาริมทรัพย์ใดๆเนี่ยครับในช่วง เศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยครับโดยเฉพาะสงครามเนี่ยมันจะมีมูลค่า ลดลงไปเท่าไหร่ซึ่งอย่างที่บอกเนี่ยในกรณี worst case จริงๆเนี่ยอาจจะประมาณสักเหลืออยู่ประมาณสัก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในกรณีที่พอสมควรเนี่ยอาจจะเหลืออยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นคือไม่ถึงขนาดหายไปครึ่งต่อครึ่งนะครับนะไม่ถึงขนาดรุนแรงงั้นแต่ในจินตนาการเรารู้สึกว่ามันหายไปเยอะเพราะกำลังยิงปืนใหญ่กันใหญ่เลยกำลังมีอะไรต่างๆเนี่ยครับอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นแพนิคเป็นช่วงที่เรากำลังตื่นตระหนกนะเราก็เลยมองอะไรเป็นลบไปหมดเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเวลาสิ้นสุดงานเลี้ยงใดๆก็ย่อมมีเวลาเลิกลามีวันเลิกลาสงครามก็เหมือนกันนะครับก็ต้องมีวันจบเช่นว่าสามปีห้าปีแม้แต่สงครามครูเสดเป็นร้อยปีเนี่ยครับแต่ก็ไม่ได้รบกันสนั่นหวั่นไหวเนี่ยครับเป็นระยะเป็นระยะเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือความคิดเกี่ยวกับว่าราคาอสังหาริมทรัพย์กับสงครามเป็นอย่างไรนะครับเอาละครับวันนี้คงจะคุยกันเพียงเท่านี้นะครับและค่อยพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ